พลังโจมตีของมันคือศูนย์แต่ถ้าเราทะลึ่งไปโจมตีมันเรานี่แหละที่จะตายเอง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับผมจะเอามอนสเตอร์เซตหนึ่งนะครับซึ่งมีบทบาทสำคัญในภาคของ จี เอ็กซ์ เลยนั่นก็คือ ยูเบล นั่นเองนะครับมาพูดคุยให้ฟังเนาะซึ่งตัวของ ยูเบล เนี่ยผมจะบอกว่าการ์ดที่เกี่ยวข้องกับมันมีค่อนข้างน้อยนะครับอย่างที่หลายๆคนน่าจะรู้นะครับว่า ยูเบล มีทั้งหมดสามร่างอ่าซึ่งสามร่างนี้ก็จะสามารถ combo ซึ่งกันและกันได้แต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีตัวอีกสองตัวครับผมซึ่ง ยูเบล เนี่ยไปรวมกับ Elemental Hero Neos นะครับแล้วก็กลายเป็น Neos White Man อะไรพวกนี้ได้ด้วยเออซึ่งวันนี้ก็เลยจะมีเป็นตัว ยูเบล เองนะครับแล้วก็ตัว ยูเบล ที่ไปรวมกับ Neos นะครับผมซึ่งก็จะมีทั้งหมดห้าใบที่มาคุยในคลิปนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่าห้าใบนี่คือสบายมากคลิปหนึ่งสามใบผมก็ยังทำมาแล้วนะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าท่านผู้ชมก็อยากดูด้วยสำหรับคลิป ยูเบล นะครับผมอ่าถ้าในเมื่ออยากดูปุ๊บผมก็จะจัดให้ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับตอนแรกนี่คือ list ไว้มีแค่สามใบ search ไป search มาเอ้ามีห้าใบนี่หว่านะครับและถ้าเกิดว่ามีมากกว่านี้ก็อย่าลืมมาเพิ่มเติมให้กันด้วยนะครับผมหาไม่เจอหาเจอแค่ห้าใบนี้จริงๆนะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันเลยนะครับเริ่มจากใบแรกก็เป็น ยูเบล ครับผมเป็นชื่อการ์ดที่แบบสั้นมากนะครับผมถ้าเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คือแบบตัวอักษรสามตัวจบเลยครับผม ยูเบล นะ ยูเบล นะครับผมก็เป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลสิบพลังโจมตีศูนย์ป้องกันศูนย์ครับผมซึ่งตัวนี้นะครับเราจะได้เห็นมันปรากฏตัวขึ้นมาในของยูกิโอภาค จี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็มันจะเป็น monster หรือจะเป็นแบบตัวละครที่น่าขนลุกนิดนึงนะครับแบบว่าคลั่งรักจูไดนะครับคือมีความสัมพันธ์กันนู่นนี่นั่นมาตั้งแต่อดีตชาติอะไรพวกนี้ก็ว่าไปนะครับแต่ว่าโอเควันนี้เรามาคุยเกี่ยวกับข้อมูลการนะครับเราไม่ได้มีการทำเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลในอนิเมะก็เกริ่นให้ฟังกันประมาณนี้นะครับซึ่งตัวยูเบลนะครับผมถ้าในฐานะที่เป็น monster แล้วเราสามารถอัญเชิญมาได้ด้วยการบูชายัญตามปกตินะแล้วก็ข้อมูลของมันก็คือจะเขียนไว้ว่าไม่ต้องห่วงว่าจะอัญเชิญแบบพิเศษไม่ได้นะครับสามารถใช้ชุบชีวิตอะไรพวกนี้อัญเชิญแบบปกติตามที่ต้องการได้เลยครับผมเอฟเฟกต์ของยูเบลนะครับมันจะมีทั้งหมดสี่อย่างที่เขียนไว้ในการ์ดนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งคือการ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้เลยแล้วก็เวลาที่มันต่อสู้ครับผมเราจะไม่ได้รับความเสียหายจากการต่อสู้ที่เกิดขึ้นจากยูเบลเช่นกันเอฟเฟกต์ที่สองนะครับถ้าหากว่าการ์ดนี้ตกเป็นเป้าของการโจมตีในสภาพที่ยูเบลตั้งโจมตีอยู่ก่อนที่จะมีการคำนวณ damage step กันนั้นให้เราเอาความเสียหายมอบให้อีกฝ่ายหนึ่งตามพลังโจมตีของ monster ที่มาต่อสู้กับยูเบลครับผมเออหมายความว่าถ้าเอา Black Magician Girl ตียูเบลอย่างนี้อีกฝ่ายหนึ่งก็ได้รับความเสียหาย สองพัน ไปหน่อๆเลยครับผมแล้วก็ตัวยูเบลเองก็ไม่ตายจากการต่อสู้ด้วยนะครับเออถือว่าเป็น monster ที่ดีนะจำได้เว้ยผมเคยเล่นยูกิโอโปรนะครับผมจำได้ว่ามันมีการที่แบบเอามา combo ครับใน turn ของแบบอีกฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งต้องโจมตีเท่านั้นอะไรเงี้ยเออตอนนั้นผมโดน deck ยูเบลครับผมมันบังคับผมโจมตีผมก็ต้องตียูเบลครับแล้วพอตียูเบลไปตียูเบลมากูตายครับผม โอ้โห มันโคตรหงุดหงิดอะแต่นึกไม่ออกว่าการ์ดใบนั้นมันคือการ์ดอะไรนะ ถ้าเกิดว่าใครเคยเล่น combo แบบเนี้ยที่แบบบังคับโจมตีอะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ส่วนเอฟเฟกที่ สาม ของตัวยูเบลนะครับผมนี่นะมอนสเตอร์ที่ทรงพลังก็ต้องมีเครื่องสังเวยครับ ในช่วง end phase ของเราเราจะต้อง release monster หนึ่งตัวนะครับ หรือไม่ก็ต้องทำลายการ์ดยูเบลทิ้งไปนั่นเอง และเอฟเฟกที่สี่นะครับ ถ้าเกิดว่ายูเบลถูกทำลายไปยกเว้นด้วยเอฟเฟกของตัวมันเองนะครับเอฟเฟกที่สามเมื่อกี้เนาะถ้าเกิดว่าเราไม่สังเวยมอนสเตอร์แล้วยูเบลถูกทำลายไปนะครับเอฟเฟกที่สี่จะไม่ทำงานนะครับเอฟเฟกที่สี่ที่ว่าก็คือ ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายไป เราสามารถอัญเชิญ ยูเบล Terror Incarnate ได้ครับผมมาจาก deck บนมือสุสานหนึ่งตัวนะครับผมอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้เลยครับ และแน่นอนว่าอันนี้ก็จะเป็น ยูเบล Terror Incarnate นะครับผม ยูเบล Terror Incarnate นะครับหรือก็คือ ยูเบล ร่าง สอง ตัวนี้นะครับเป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล สิบเอ็ด พลังโจมตี ศูนย์ ป้องกัน ศูนย์ ครับผม การ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกอัญเชิญแบบปกติได้ เราจะต้องใช้เอฟเฟกของ ยูเบล ตัวเมื่อกี้นะครับในการอัญเชิญลงมาแบบพิเศษเท่านั้น และการ์ดใบนี้เองนะครับก็จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้เช่นกัน และเมื่อมีการต่อสู้กับการ์ดใบนี้นะครับความเสียหายที่ตัวเราเองได้รับก็จะเป็นศูนย์ถ้าหากว่าการ์ดใบนี้นะครับผมหงายหน้าอยู่บน field แล้วถูกมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งโจมตีเข้ามา ในช่วงก่อนคำนวณ damage step นั้นให้เราเอาพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่ต่อสู้กับการ์ดใบนี้กลายเป็นความเสียหายให้ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งครับช่วงจบ turn นะครับผมช่วง end phase นะให้เราทำลายมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ทุกตัวยกเว้นการ์ดใบนี้ครับ field เรา field อีกฝ่ายหนึ่งไม่เว้นเลยนะครับทำลายให้เกลี้ยงเลยนะและถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้นะครับผมต้องออกจาก field ไปนะเราสามารถอัญเชิญยูเบลร่างสามมาจากบนมือจากใน deck หรือจากในสุสานหนึ่งตัวครับผมลงมาบน field แบบพิเศษได้เลย ซึ่งตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้ายูเบลร่างสามนี่แหละครับยูเบลร่างสามนะครับผมหรือก็คือชื่อเต็มๆของมันว่ายูเบล The Ultimate Nightmare ครับยูเบล The Ultimate Nightmare นะครับเป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล สิบสอง พลังโจมตี ศูนย์ ป้องกัน ศูนย์ ครับผมผมไปดูเขาเล่นกันนะส่วนใหญ่ก็จะจบที่ร่างสองครับผม combo ไปที่ร่างสองแต่ว่าถ้าถึงคราวเรียกร่างสามออกมาร่างสามก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับร่างสามของมันเนี่ยครับเราไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้เช่นกัน เราจะต้องอัญเชิญมันลงมาด้วยเอฟเฟกของตัว ยูเบล Terror Incarnate เท่านั้น การ์ดใบนี้ก็จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้นะครับความเสียหายที่เราได้รับจากการต่อสู้นั้นก็จะเป็นศูนย์ถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์มาต่อสู้กับตัวนี้นะครับให้เราเอาพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่มาต่อสู้กับการ์ดใบนี้เนี่ยมอบเป็นความเสียหายให้ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้งได้ครับผมซึ่งเอฟเฟกก็ค่อนข้างดีนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะถ้าเกิดว่ามีการบังคับต่อสู้อย่างเงี้ยครับผมให้อีกฝ่ายหนึ่งตีเข้ามาได้รับความเสียหายด้วยมอนสเตอร์ตายด้วยนะครับผมอีกฝ่ายหนึ่งน่าจะหงุดหงิดได้เหมือนผมที่เคยโดน combo นี้เล่นงานมาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น สาม ตัวนะครับผมของยูเบลนะซึ่งไอตัวยูเบลนะครับผมถ้าเราดูดีๆแล้วเนี่ยมันก็คือคล้ายๆมังกรเนาะเพราะว่าถ้าตามเนื้อเรื่องของใน ยูกิโอ จี เอ็กซ์ มันก็มีการพูดเรื่องราวของยูเบลว่าก่อนที่ยูเบลจะกลายเป็นแบบนี้นะครับผมเขาได้รับพลังของมังกรอะไรพวกนี้มาก็ว่าไปนะครับ ร่างกายก็เลยเป็นเหมือนมังกรอย่างนี้ แต่ว่าเขาก็ยังเป็นมอนสเตอร์เผ่าปีศาจอยู่นั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะครับ คือตัวยูเบลเนี่ยมีความเป็นมังกรใช่ไหมแต่ว่าเป็นเผ่าปีศาจ แต่ว่าใครจะรู้ล่ะครับว่าถ้ามันมารวมร่างกับ Elemental Hero Neos มันจะกลายเป็นมอนสเตอร์เผ่าจอมเวทครับผม ตัวแรกเลยนะครับผม Elemental Hero Neos Kruger ครับ Kruger นะครับผมเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวล เก้า พลังโจมตี สามพัน ป้องกัน สองพันห้าร้อย ครับ การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการฟิวชั่นของ Elemental Hero Neos รวมร่างกับ Yubel ซึ่งการ์ดใบนี้นะครับผมไม่สามารถถูกอัญเชิญด้วยวิธีอื่นได้นอกจากการฟิวชั่นเท่านั้น การ์ดใบนี้ก็จะมี สองเอฟเฟกต์ด้วยกันครับ เอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ก็คือว่าเวลาที่การ์ดใบนี้ทำการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งก่อนที่จะมีการคำนวณ damage step กันนะครับเราสามารถมอบความเสียหายเท่ากับพลังโจมตีของมอนสเตอร์อีกฝ่ายตัวนั้นน่ะให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้ก่อนนะครับเออเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบร้ายกาจมากๆนะครับผมตีมอนสเตอร์เขาแล้วยังมอบความเสียหายตามพลังโจมตีให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนะครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับผมเอฟเฟกต์นี้ตัวของ Neos Kruger จะสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นครับเอฟเฟกต์นั้นก็คือเมื่อการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field นะครับแล้วก็มีเหตุให้ต้องออกจาก field ไม่ว่าจะเป็นกลับเข้า Extra Deck หรือว่าถูกทำลายไปอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถที่จะอัญเชิญ Neos Wiseman จากใน deck หรือจากบนมือลงมาแบบพิเศษได้โดยไม่สนใจเงื่อนไขครับผมอ่าไหนๆก็พูดถึงแล้วนะครับตัวต่อไปก็จะเป็น Neos Wiseman นี่แหละครับผม Neos Wiseman นะครับผมเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวล สิบ พลังโจมตี สามพัน ป้องกัน สามพัน ครับการ์ดใบนี้นะครับผมเดิมทีเนี่ยมันไม่สามารถถูกอัญเชิญแบบปกติได้ เราจะต้องอัญเชิญโดยการส่ง Elemental Hero Neos แล้วก็ Yubel ที่หงายหน้าอยู่บน Monster Zone ของเราเนี่ยอย่างละหนึ่งตัวลงไปในสุสานนะครับ เมื่อทำแบบนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะสามารถอัญเชิญ Neos Wiseman ลงมาได้ครับ เอฟเฟกต์ของตัว Neos Wiseman มีอยู่ สอง อย่างนะครับ เอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง คือการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field จะไม่ถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดนั่นเองครับเอฟเฟกต์ที่ สอง คือเมื่อการ์ดใบนี้ทำการ battle กับมอนสเตอร์นะครับผมในช่วงจบ damage step ให้เราเอาพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่ต่อสู้กับการ์ดใบนี้เนี่ยกลายเป็นความเสียหายให้ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย แล้วเราก็เอาพลังป้องกันของมอนสเตอร์ที่มันต่อสู้ด้วยอันนั้นนะครับมาเพิ่ม life point ให้กับเราได้นั่นเองครับผมเออแหมอีกฝ่ายหนึ่งเสีย life point และเราได้ life point เพิ่มน่ารักจริงๆเลยอยู่เนาะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดยูเบลนะครับ แล้วก็มารวมกับ Elemental Hero Neos อะไรพวกนี้ไปก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของข้อมูลการ์ดเท่าที่มี อย่างที่บอกไปนะครับผมถ้าเกิดว่ามีการ์ดไหนที่มันแบบใช้กับตัวยูเบลได้อย่างเงี้ยนะครับ เพิ่มเติมจากนี้จาก ห้า ใบนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันด้วย หรือถ้าเกิดว่าไม่ใช่การ์ดที่เกี่ยวข้องกับยูเบลแต่ว่าเป็นการ์ดที่สามารถเอามา combo กับ deck ยูเบลได้อย่างเงี้ย ก็สามารถมาคอมเมนต์แชร์เพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้การ์ดที่มันเคยทำให้ผมหัวร้อนสมัยก่อนมันคือการ์ดอะไรวะมันบังคับโจมตีแม่งได้ทุก turn เลยอะโอเคนะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะครับสำหรับคลิปสั้นๆ คลิปของ ยูเบล คลิปนี้นะครับถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ